สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ The World ไพ่ The World เป็นไพ่ใบใหญ่หมายเลข 21 เป็นหนึ่งในสี่ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับอีก 3 ใบคือ The Sun The Wheel of Fortune Eight of Pentacles ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เทวดา ผู้ใดที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งเจ้าชะตาพยากรณ์ได้ว่า เกิดมามีความสุขสบาย ชีวิตไม่ค่อยทุกข์ยากลำบากเหมือนคนอื่นเขา อยู่ในภพที่สุขอิ่มบริบูรณ์ โรคภัยไข้เจ็บไม่มารุกราน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ ส่วนมากคนที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ จะได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อย หรือร่ำเรียนใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ไพ่ใบนี้ทำนายได้ว่าทำกิจการใดก็ประสบความสำเร็จ มีคนสนับสนุนช่วยเหลือด้วยความเมตตา คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา มีเทพยดาคอยคุ้มครอง ไพ่เดอะเวิลด์นั้นมีความหมายซับซ้อน สามารถทำนายได้หลายรูปแบบ ในไพ่ปรากฏเป็นภาพหญิงสาว ซึ่งคือร่างของเทพห่อหุ้มด้วยแพรพันสีม่วง ซึ่งถือเป็นสีแห่งความปรารถนา สิ่งที่หวังไว้จะเป็นจริง บางตำราเขียนเป็นรูปชาย หญิงผสานเป็นร่างเดียวกัน พวงหรีด ช่อมะกอก เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและชัยชนะ หญิงใดชายใดหยิบได้ไพ่เดอะเวิลด์ในรอบพื้นฐานดวงชะตา ก็ถือว่าเกิดมาจากตระกูลที่มีฐานะ ถ้าหยิบได้ในช่วงปัจจุบันหมายถึง ระดับชีวิตสูงขึ้น มีฐานะดีกว่าแต่ก่อน และไพ่เดอะเวิลด์ยังเป็นหนึ่งในสามของไพ่ท้องหรือการตั้งครรภ์ อีกสองใบนั้นคือ The Empress Three of Cups ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ